สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการดูดวงนะครับ ดูได้ทุกวันนะครับ วันนี้มีลูกค้า ไม่ใช่ลูกค้า มี ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ส่งมาดูดวง 3 ท่านนะครับ 3 ท่าน แล้วก็ได้ไปดูกับ เจอตัวกัน ที่ได้เจอตัว 2 คน แล้วก็อีกคนก็ของน้องคนนี้นะครับ ดูออนไลน์ให้ก็มาดูกันเลยนะครับ ของน้องคนนี้น้องผู้หญิงนะครับ เกิดวันจันทร์ที่ 8 สิงหานะครับ 2537 เกิดปีจอนะครับผม ปัจจุบันอายุ 25 นะครับ ย่าง 26 นะครับ 26 ก็คือเต็มสิงหานี้ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ 25 อยู่นะครับ เรามาดูพื้นดวงกันนะครับ โดยดวงของน้องเขาจะตก ราศีน้องเขานะครับ จะตกอยู่ที่ราศี10 ราศี10 นะครับ ตรงนี้ น้องเป็นคนมีวาสนานะครับ มีวาสนา ถือว่าดีเลยครับ เป็นราศีที่สูงนะครับ ราศี10 โชคดีมาก โชคดีมีวาสนา ได้เกิดราศี10 มีราศี10นะครับ แล้วก็ในส่วนของ พื้นดวงโดยทั่วไปนะครับ เท่าที่เห็นเดี๋ยวผมจะไป พูดไปเลยนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ดวงน้องเขาเนี่ย โดยพื้นดวงเนี่ยเป็นคนใจร้อนนะครับ ใจร้อนมากๆ ใจร้อนมากๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้ตกเกรด10ทั้งราศีตัวเองก็ราศี10ตกเกรด10อีก2ครั้งนะครับ เนี่ยเด่นชัดมากเลยในส่วนของในเรื่องของ เป็นคนจิตใจ ใจร้อนนะครับ ใจร้อนหลายๆอย่างเลยทั้งเรื่องการตัดสินใจแล้วก็อารมณ์นะครับ ต้องฟังคนรอบข้างดีๆนะครับ คนเกิดพื้นดวงหรือว่าราศีนี้ที่มันขึ้นแบบเนี้ย ถ้าเกิดขึ้นเลข10เฉยๆ ก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว อันนี้คือตกเกรด10อีก2เกรดเนี่ยโห เป็นคนอารมณ์ร้อนมากๆนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วก็เป็นคน กตัญญูนะครับ นี่รักพ่อรักแม่ เป็นคนรักพ่อรักแม่มากนะครับ กตัญญูกตเวที นี่ อันนี้จะได้บุญกุศลในส่วนของตรงนี้ของพ่อแม่มาปกปักรักษาปกคุ้มครองนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ย มีเกณฑ์ที่ดวงตกในส่วนของ เกรด1ซึ่งเป็นดวงมรณะเนี่ยถึง2รอบใน2ปีนะครับ2ครั้งใน1รอบ1นะครับ จะได้กับตัวเองนะ ฟังไว้นะครับ จะได้กับตัวเองเลือดตกยางออกอะไรก็แล้วแต่นะครับ หนักจะกลายเป็นเบานะครับ ก็คือให้ไปถวายสังฆทานนะครับ ถวายสังฆทานให้กับตัวเองนะครับ ตรงนี้ก็ ดวงมรณะเนี่ยคือเลือดตกยางออกล้มหมอนนอนเสื่อนะครับ แล้วแต่ว่าคนนั้นเขาจะ เชื่อหรือไม่เชื่อระวังตัวขนาดไหนนะครับตรงนี้ก็มีอาจจะมีในส่วนของเกรด9มาช่วยในส่วนของบุญกุศลของพ่อแม่นะครับแต่ก็ให้ระวังตัวไว้ดีที่สุดเพราะว่า ดวงตกมันตกจริงๆตกปีหน้าเนี่ยครับที่จะถึงเนี่ยครับสิงหาเนี่ยต้องระวังตัวเลยนะครับ ถ้าแบบเนี้ย พอเข้าเดือนเกิดให้ไปถวายสังฆทานเลยนะครับถวายสังฆทานให้กับตัวเองนะครับผม อย่าไปถวายให้กับคนอื่นนะครับ ในส่วนของ ราศีเกรดสูงที่สุด ก็มีอยู่ ในหนึ่งรอบก็มีหนึ่งครั้งนี่ครับเป็นช่วงนี้นะครับ เกรด12ปีนี้ทั้งปีนะครับจะโชคดี มีโชคมีลาภนะครับได้ลาภก้อนใหญ่ ได้อะไรประสบความสำเร็จหลายๆอย่างนะครับปีนี้ตัดสินใจทำอะไรก็ในปีนี้ให้ตัดสินใจทำเลยนะครับ ในส่วนของปีอื่นๆพวก ถ้าตกเกรด10เนี่ยก็ทำได้เนี่ยคือตั้งแต่9 10 11 12ได้คือถ้าตก อายุตอนไหนที่ตกเลขพวกนี้คือ ก็ถือว่าโชคดี มีโชคมีลาภ มีโชคมีลาภเล็กๆน้อยๆนะครับ เกรด8เกรด9อะไรพวกนี้ครับ10 11 12เนี่ยดีนะครับผม ค้าขายก็ได้นะครับก็มีขึ้นมาให้เห็นนี่นะครับค้าขาย ไปได้นะครับค้าขายแล้วก็ ดวงเนี่ย มีเกณฑ์เสียของรักนี่นะครับ คนหรือสิ่งของนะครับช่วงอายุ34นะครับ ดูไว้นะครับมันจะดูอนาคต เอาไว้สำหรับ ระวังตัว ป้องกันตัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้อายุ25นี่ครับ25 25ก็ดีแต่ว่าอย่าใจร้อนที่แต่จะหมด 25แล้วครับจะเข้า26แล้วดีปีที่ผ่านมาเนี่ยดีแต่อย่าใจร้อนนะครับถ้าใจร้อนเนี่ยเสียของเลย ในการตัดสินใจหรือว่าอารมณ์ตัวเองเนี่ย ไม่ดี ขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ต้องตัดสินใจดีๆฟังคนรอบข้างเยอะๆนะครับ26นี่นะครับที่ผมบอกนะครับ น้องน้องดูดีนะครับ26ไปถวายสังฆทานนะครับถวายให้กับตัวเอง เข้าสิงหาเนี่ยไปถวายเลยตก ระวังตัวมากๆเลยดวงตกมากเลยนะครับ26 27ขึ้น ก็เรื่อยๆนะครับ27 28พอทำพอกินเนี่ย28เนี่ยอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะเนี่ยปีนี้จะไม่ได้คืน29เป็นอีกปีหนึ่งที่อารมณ์อย่าใจร้อนอย่าทำอะไรอย่าใจออกหน้านะครับ29เนี่ย ดวงดีแหละแต่ว่าจะเสียเพราะ อารมณ์ตัวเอง การตัดสินใจนะครับ30นี่ตกอีกแล้วนะครับ30 ดูไว้นะครับ30ดวง ได้เกรด1ตกดวงมรณะนะครับได้กับตัวเองนะครับเลือดตกยางออกล้มหมอนนอนเสื่อ ถวายสังฆทานนะครับแก้เคล็ด ถวายสังฆทานให้ตัวเอง30 31 31ดีเลยนะครับกระโดดมากระโดดผึ่งมาเลย30 31อยู่เกรด9ปีนี้ก็มีโชคมีลาภนะครับทำอะไรก็ดีเด็กปีเนี้ย31 32 32ก็ดี30 3 31 32 33เนี่ยดีเป็นขั้นบันไดไปเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่31 32นะครับ33 32ก็อย่าใจร้อนนะครับอย่างที่บอก33เนี่ยปีดีสุด จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ตัดสินใจทำปีนี้ดีสุดนะครับตัดสินใจอะไรก็ได้ ได้เงินก้อนนะครับปีนี้ ได้โชค ได้ลาภ สัตว์สี่เท้าได้ทั้งคนได้ทั้ง มันได้ทั้งเงินทองได้ทั้งลูก มันได้หมดนะครับ เนี่ย33พอ34ปุ๊บ ตกนะครับเนี่ย มีตกอยู่3รอบเนี่ยที่หนักๆนะครับ34เนี่ยดวงเสียของรักนะครับคนหรือสิ่งของอะไรพวกนี้ครับก็คือไปแก้เคสซะเดินทางไกลนะครับเข้าเดือนเกิดปุ๊บก็เดินทางไกลไปต่างจังหวัดนะครับไปเช้าเย็นกลับก็ได้หรือไปค้างคืนก็ได้ก่อนไปก็ว่ากล่าวซะว่าลูกจะเดินทางไกลให้อย่าให้ลูกต้องเสียของรักไม่ว่าคนหรือสิ่งของนะครับอันนี้ก็เป็นการแก้ของ ตำราโบราณนี่นะครับที่ไปร่ำเรียนมา34 35 36ก็ขึ้นไปปกตินะครับ เรามาดูในส่วนของ คนรักคู่ครองบ้างดีกว่านะครับ ช่วง ปีนี้นะครับ25ที่ใกล้จะหมดเนี่ยนะครับ ปีนี้ก็มีคนเข้ามานะครับมีคนแอบรักแอบชอบอยู่หรือว่ามีคนที่เราคุยอยู่นะครับไม่ใช่คนเดียว2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาจะเข้ามานะครับหรือว่าถ้าเราคุยอยู่แต่ก็จะมีคนเข้ามาเอี่ยวด้วยอะไรเงี้ย อาจจะแอบชอบเราอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ดีคนที่เข้ามา2คน3คนเนี่ยดีหมดเลยนะครับ ไม่มีเส้นตัดเลยเนี่ยไม่มีตำหนิเลย ถ้าคบก็เป็นเนื้อคู่ได้เลยนะครับ25พอ26แม้จะดวงตก แต่ก็มีคนเข้ามาในชีวิตนะครับอย่าแอบชอบอะไรเงี้ยครับคนนี้ก็ดีนะครับ ไม่มีเส้นตัดอย่างที่เห็นครับ27 27ก็เข้ามาอีกนะครับ มีพัวพันในเรื่องความรักมากนะครับ26 27 27นี่เส้นตัดเต็มเลย นะครับเส้นตัด อันเนี้ยไม่ค่อยดี มีตำหนิแต่ตำหนิดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่เราก็ไม่รู้ ต้องดูกันอีกทีนะครับอาจจะเป็นคนอาภัพมาหรือว่า มีลูกมาเป็นม่ายมาเข้ามาแล้วมีปัญหา ทั้งพาปัญหามาใหม่และปัญหาเก่าอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าเราตัดสินใจคบใครก็แล้วแต่ในปีเนี้ยมันก็เป็นเนื้อคู่เพราะว่าถ้าเป็นเส้นโยงอย่างเงี้ยเราตัดสินใจคบใครเขาก็เป็นเนื้อคู่เรานะครับ แต่จะชุลมุนชุลเกก็คือจะช่วง25 27 32เนี่ยคือเขาจะเข้ามาหลายคนหน่อยถ้ามีคู่ครองแล้วก็ไม่มีปัญหาครับถ้าเราไม่สุงสิงด้วยไม่ได้เล่นด้วยอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมาชอบเรานะครับ ก็ดวงประมาณนี้นะครับดวงเป็นคนราศีสูงนะครับราศี10แต่อย่าใจร้อนนะครับเป็นดวงคนใจร้อนเลยนะครับแล้วก็มีดวงตกหน่อยก็เป็นอายุ26กับ30นะครับดวง ตกดวงมรณะอะไรพวกนี้ครับ จะเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าให้ดี ก็คือระวังตัวแล้วก็ไปถวายสังฆทานแล้วก็หาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจพระอะไรพวกนี้มาคล้องในปีนั้นๆก็ดีนะครับช่วยได้ที่เรานับถือ นะครับก็แล้วก็มี34นะครับดวงเสียของรักนะตรงนี้ยังไงก็แก้ตามที่ผมบอกแล้วกันนะโอเคน้องตรงนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ